ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วกันไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจสี่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วได้ ดูก่อนภิกษุ เธอทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้เป็นข้อที่หนึ่งคือทุกข์ ข้อที่สองคือทุกขสมุทัย ข้อที่สามคือทุกขนิโรธ ข้อที่สี่คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจสี่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วได้อย่างนี้แล สาธุ สาธุ ภิกษุ เธอทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วได้ถูกต้อง เราแสดงทุกขอริยสัจไว้เป็นข้อที่หนึ่ง เธอทรงจำได้ เราแสดงทุกขสมุทัยอริยสัจไว้เป็นข้อที่สอง เธอก็ทรงจำได้ เราแสดงทุกขนิโรธอริยสัจไว้เป็นข้อที่สาม เธอก็ทรงจำได้ เราแสดงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจไว้เป็นข้อที่สี่ เธอก็ทรงจำได้ เธอจงทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วได้อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุ เพราะฉะนั้นแล เธอพึงทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา